ชื่อแอนนะคะ
คุณแอนมาจากไหนนะครับ
มาจากลาดพร้าวค่ะ
รู้จักเว็บไซต์ครูเต้ได้ยังไงครับ
จากในอินเทอร์เน็ตค่ะ
ครับ แล้วก็มาเรียนแล้วคุณแอนเห็นว่าเป็นไงบ้างครับ คือสอนโอเคไหม
สอนโอเคค่ะอาจารย์ ละเอียดค่ะแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ดีมากเลยค่ะถามตอบทุกคำถามเลยค่ะที่สงสัย
ครับ คุ้มค่าเงินที่จ่ายมาไหมครับ
คิดว่าคุ้มนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเราได้สามารถทำอะไรได้ถึงหลักแสนหลักล้านเนี่ยกับค่าเรียน แค่ 2-3 พันบาทเนี่ยคิดว่าคุ้มค่ะ เพื่อนๆที่สนใจที่จะ เปิดร้านค้าออนไลน์นะคะแล้วอยากทำสนใจที่จะทำ ebay นะคะลองมาเรียนกับอาจารย์เต้ดูค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ